สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android นะครับ มือถือรุ่นใดมีโปรลดราคาน่าสนใจที่สุดนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย โดยเราจะเน้นมือถือที่มีราคาประหยัด แล้วก็สเปคใช้งานได้จริงนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีงบน้อย มีงบจำกัด อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ท่านสามารถกดติดตามช่อง m s a Channel Android ของเราไว้ได้เลย จะมีมาให้ดูกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ อยากจะดูโปรมือถือรุ่นไหนลดราคาก็คอมเมนต์สอบถามหรือว่าคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูมือถือใหม่ 2 รุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Oppo รุ่นแรกเป็น A15 นะครับที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะนำมาให้ดูกันสำหรับราคานะครับก็จะเป็น Oppo A15s นะครับสองรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนกันเกือบจะทุกอย่างนะครับจะต่างกันในเรื่องของสเปคเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ Oppo A15 แล้วก็ A15s นะครับเป็นราคาในต้นเดือนเมษายนปี 2564 ซึ่งเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็น Oppo A15 นะครับที่ผมสั่งซื้อมาจากร้านออนไลน์ราคาถูกนะครับท่านใดที่เห็นว่าสวยนะครับหรือว่าอยากจะซื้อเหมือนผมวันนี้ผมเลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน รวมไปถึง Oppo A15s ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับมาดูสเปคกันสักนิดนึงในส่วนของ A15 นั้นผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับวันนี้เรามาดูสเปคโดยรวมของ A15s กันบ้างว่าต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับ Oppo A15s นะครับเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี 2021 นะครับสำหรับราคาเปิดตัวตอนนั้นก็ 4,999 บาท ในส่วนของสเปคนะครับรุ่นนี้ให้หน้าจอใหญ่ถึง 6.52 นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ HD Plus นะครับ 720 x 1,600 พิกเซล ในเรื่องของกล้องหลังนะครับให้กล้องมา 3 ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth ความละเอียดเท่ากันก็คือ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าไว้ถ่ายเซลฟี่ให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซลสำหรับชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio P35 Octa Core ความเร็ว 2.35 GHz นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน10 ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน7.2 นะครับ หน่วยความจำสำหรับรุ่นนี้ให้แรมมา 4 นะครับ แล้วก็ROM 64 GB ซึ่งก็จะต่างจาก Oppo A15 นะครับ ได้แรมเยอะขึ้น ได้ความจุเยอะขึ้นนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ 4,230 มิลลิแอมป์นี่ก็จะเป็นสเปคโดยรวมทั้งหมดนะครับของ Oppo A15s ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน .com ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของราคาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับไปดูกันที่ Lazada กันก่อนสำหรับ Oppo A15s นะครับรุ่น RAM 4 ROM 64 ซื้อวันนี้ก็จะมีของแถมให้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับน่าจะเป็นหูฟังแล้วก็กระติกน้ำนะครับสำหรับร้านนี้จัดจำหน่ายโดย Oppo Official เลยนะครับรับประกันให้ 12 เดือน ราคาขายอยู่ที่ 4,999 บาท สามารถผ่อนชำระได้นะครับผ่อนสูงสุด 3 เดือน จ่ายเดือนละ 1,666 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ยังสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วย สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะซื้อ Oppo A15s นะครับจาก Lazada ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน Oppo A15 รุ่นธรรมดานะครับเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม รุ่นนี้แรม 3 ROM 32 นะครับจากราคาปกติ 4,299 นะครับลดเหลือ 3,999 บาท ในส่วนของการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้นะครับเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน มีประกันให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะซื้อสำหรับ Oppo A15 นะครับ 3,999 บาท ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee นะครับสำหรับ Oppo A15s รุ่น RAM 4 ROM 64 เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยเช่นเดียวกัน จากราคาปกติ 4,999 บาทนะครับ Shopee ลดราคาเหลือ 4,530 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อสำหรับร้านนี้ ราคาดีงามนะครับ 4,530 บาท ก็กดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ปิดท้ายกันที่ Oppo A15 นะครับรุ่น RAM 3 ROM 32 ประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มนะครับจากราคาปกติ 4,299 บาท ลดเหลือ 3,860 บาทนะครับแต่ว่าร้านนี้จะเหลือเฉพาะสีขาวนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมมีลิงก์สำรองให้นะครับก็จะมีให้เลือกครบทุกสี นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับ Oppo A15 แล้วก็ A15s จากทางด้าน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย dtac นะครับ Oppo A15 มีให้เลือก 2 โปรนะครับมาดูกันที่โปรแรกกันก่อน ราคา 590 บาทนะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิลนะครับแล้วก็ใส่ได้เฉพาะซิม dtac เท่านั้นสำหรับราคาก็ 590 บาทนะครับเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซึ่งก็จะมีโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือก 1 โปรนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 590 บาท มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็ 1,590 บาทนะครับส่วนโปรพิเศษเป็นโปร double bonus นะครับสำหรับลูกค้าที่ย้ายค่ายสามารถซื้อ Oppo A15 ได้ในราคา 200 บาทนะครับเมื่อย้ายค่ายแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเป็นโปร Smart Max นะครับ699 ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับแล้วก็ยังได้ส่วนลดรายเดือนเดือนละ 100 บาท นานถึง 12 เดือนนะครับเฉลี่ยแล้วเราก็จะจ่ายเดือนละ 599 บาทต่อเดือนเท่านั้น ท่านสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ dtac Shop ทุกสาขาสำหรับ Oppo A15 ราคา 200 บาท หรือว่าท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A15 รุ่น RAM 3 ROM 32 นะครับรองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,299 บาทนะครับส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก 3 แบบสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ในราคา 1,299 บาทนะครับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ก็ 1,299 รวมถึงลูกค้าที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับก็สามารถซื้อได้ในราคา 1,299 บาทเหมือนกัน ส่วน Oppo A15s นะครับรุ่น RAM 4 ROM 64 เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,999 บาท ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก 3 แบบนะครับราคา 2,499 บาททุกโปรทั้งการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ซื้อได้ในราคา 2,499 นะครับท่านใดสนใจก็สามารถไปซื้อได้เลยที่ศูนย์ True นะครับทุกสาขาสำหรับ Oppo A15 แล้วก็ A15s นะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Oppo A15 รุ่น Lock SIM ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,299 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 690 บาทนะครับเป็นโปร AIS Hot Deal ส่วนโปรคุ้มแพ็กเกจนะครับซื้อได้ในราคา 674 บาท ราคาก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนทางด้าน A15s ก็เป็นรุ่นล็อกซิมเหมือนกันนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,999 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 989 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับ Oppo A15 แล้วก็ A15s จากทางด้านค่าย AIS นะครับท่านสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของมือถือใหม่ 2 รุ่นนะครับก็จะเป็นยี่ห้อ Oppo ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับทั้ง A15 แล้วก็ A15s ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษพร้อมของแถมมากมายนะครับสามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าราคาพิเศษนะครับเริ่มต้น 200 บาทที่ค่าย dtac ก็สามารถไปสอบถามได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ